สวัสดีมากครับ แบกบอลเข้าบ้านวันนี้มีเพียงแค่ 3 คู่นะครับ ถือว่าเป็นคู่เน้นเลยนะฮะ เชลซีเจอกับฟลาเมงโก้ครับลอสแองเจลิส FC เจอกับทางด้านเอสเปรันซ์เอทีนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับโบค่าจูเนียร์นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะฮะ ก็ยังอยู่ในศึกฟุตบอลรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะฮะ 2025 ครับฟลาเมงโก้เจอกับทางด้านของเชลซีนะครับ คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 1ครับ สองทีมนี้อยู่ร่วมกลุ่มกันในกลุ่ม D นะ มีลอสแองเจลิสแล้วก็ทางด้านของเอสเปรานซ์นะฮะ ร่วมกลุ่มร่วมสายอยู่ด้วยครับ ผลงานเปิดตัวถือว่าหล่อด้วยกันทั้งคู่เลยนะ โดยที่เชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 นะครับ แข่ง 1 ชนะ 1 ฮะ ยิง 2 ไม่เสียประตูครับ ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มีอยู่ 3 คะแนน ซึ่งฟลาเมงโกอยู่อันดับที่ 1 ก็จริงครับ แต่ว่าทุกอย่างเท่ากันพอดีเป๊ะเลยกับทางฝั่งของเชลซีนะครับ แข่ง 1 ชนะ 1 ฮะ ยิง 2 ไม่เสียประตู แล้วก็มีผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 3 คะแนนเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเท่ากันทั้ง 2 ทีมนี่แหละฮะ เปิดตัวมาหล่อด้วยกันทั้งคู่ครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด เริ่มจากทางฝั่งของฟลาเมงโก้กันก่อนนะฮะ อยู่ในแกนดีทรงบวกอย่างหล่อเลยครับ ชนะรวดทั้ง 5 ครั้งฮะ ยิง 14 เสีย 2 เกมรุกโหดมากในขณะที่เกมรับก็very good นะครับ ผลงานหล่อเลยครับ ไว้วางใจได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วยนะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซีก็ไม่แพ้กันเท่าไหร่เลยไม่หนีกันไกลนะครับ อยู่ในแกนดีทรงบวกเหมือนกันครับ ชนะ 4 ไม่เสมอใครแพ้ 1 ยิง 8 เสีย 3 อันนี้เกมรุกอาจจะมีปัญหานิดนึงนะ ยิงประตูได้น้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าเกมรับนี้ก็very good แล้วนะฮะใช้ได้แล้วครับ ต้องปรับจูนในส่วนของเกมรุกครับให้ยิงประตูให้ได้มากกว่านี้นะครับ ภาพใหญ่มวลรวมเกมรุกยังยิงประตูน้อยไปหน่อยนึงฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เชลซีเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับ ทีมต่อชนะ 1 ลูกยังได้แค่ครึ่งเดียวเลยสำหรับใครที่เล่นทีมต่อไว้ ให้มาราคานี้เน้นไปทางฝั่งของฟลาเมงโก้นี่น่าสนใจมากกว่านะครับ เชื่อว่าพวกเขาไม่แพ้ในเกมนัดนี้ด้วยซ้ำไปนะ ฟอร์มช่วงนี้ก็กำลังตึงจัดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมองว่ายันอยู่เอาไหวครับ จัดนัวทีมรองไปครับ มองว่าพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่า ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ยิงรวมกัน 3 ลูกเล่นสูงถึงจะได้กรี๊ดได้เฮ มองว่า 3 ประตูไม่น่ามาไหวดันไปที่ราคาต่ำน่าปลอดภัยมากกว่านะครับ คิดว่าไม่น่าจะยิงประตูใส่กันเยอะระเบิดระเบ้ออะไรเบอร์นั้นนะฮะนัวราคาต่ำไว้ละกันนะครับ มีโอกาสโกยกำไรได้มากกว่านะครับนัวราคาต่ำไปฮะ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า 2 ทีมนี้ฟอร์มกำลังดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เกมรุกเกมรับผลงานแตกต่างห่างกันไม่ไกลแต่ว่าเชลซีเนี่ยมีปัญหาในส่วนของเกมรุกนะยังยิงประตูน้อยไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไว้วางใจทางฝั่งของฟลาเมงโก้มากกว่าในจุดนี้ครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ฮะ สุดท้ายแล้วชื่อชั้นราคาภาษีของทางด้านเชลซีนี่ก็ดูเหนือกว่าคมได้กว่านะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันไปคนละส่วนละกันนะครับเพราะฉะนั้นฟันธงครับมองว่าทำอะไรกันไม่ได้นะครับจบลงด้วยการที่เสมอกันไป 1 ประตูต่อ 1 ครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็นัวไปที่ทางด้านของฟลาเมงโก้ได้เลยนะครับขอแค่เสมอก็ได้เฮแล้วฮะซึ่งมองว่าพวกเขาไม่แพ้ในเกมนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นกระหน่ำไปที่ฟลาเมงโก้ทีมรองก็มีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮมากกว่าตามไปด้วยครับ คู่ต่อมาลอสแอนเจลิสเจอกับทางด้านของเอสเปรานซ์นะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 5ครับอยู่ในกลุ่มดีนะครับผลงานไม่ดีตามกลุ่มละฮะย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ทั้ง2ทีมเหมือนกันเลยนะครับแข่ง1ไม่ชนะไม่เสมอและแพ้มาเหมือนกันนะครับสกอร์เดียวกันด้วยนะยิงไม่ได้และเสียไป2ประตูนะฮะผลต่างประตูได้เสียติดลบ2แล้วก็ไม่มีแต้มไม่มีคะแนนเหมือนกันนะครับเปิดตัวมาตะกุตะกักหน่อยนึงอ่ะทั้ง2ทีมเลยนะฮะต้องมาดูว่านัดนี้หมุนมาเจอกันโดยตรงใครจะทำผลงานออกมาได้ดีได้หล่อมากกว่ากันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุด LA Los Angeles อยู่ในแกนลบทรงแยกครับชนะ2เสมอ2แพ้1ยิง9เสีย8เกมรุกใช้ได้แล้วแต่ว่าเกมรับมีปัญหาหนักเลยนะครับต้องประจูนกันในส่วนของเกมรับครับต้องเน้นหนักในส่วนนี้กันก่อนนะครับถือว่าเสียประตูเยอะเกินโควต้าไปมากเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของเอสเปรานซ์ฟอร์ม5นัดหลังสุดอยู่ในแกนดีซุมบวกก็จริงแต่ช่วงหลังมีหลุดมีเหวอนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1ฮะยิง9เสีย3รุกดีรับไม่มีปัญหานะครับผลงานทั้งเกมรุกเกมรับถือว่าอยู่ในแกนที่ไว้วางใจได้นะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังนี้มันแกว่งเท่านั้นเองนะฮะก็ต้องมาดูว่านัดนี้พวกเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับทรงมาอยู่ในแกนที่ดีได้หรือเปล่านะครับน่าสนใจเหมือนกันฮะสำหรับทั้ง2ทีมในเกมนัดนี้ที่หมุนมาเจอกันโดยตรงเนี่ยนะครับเกมรุกใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่ครับในขณะที่เกมรับทางด้านของเอสเปรานซ์ทำผลงานออกมาได้ดีกว่าชัดเจนฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ลอสแอนเจลิสเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับจบลงด้วยการที่เสมอกันใครที่ทีมต่อไว้จ่ายเต็มเสียเต็มให้มาราคานี้ผมขออนุญาตไว้วางใจทางฝั่งของลอสแอนเจลิสมากกว่าครับแม้ว่าผลงานจะกระท่อนกระแท่นนะฮะภาพใหญ่มวลรวมเนี่ยดูเป็นรองก็จริงครับแต่เชื่อว่ามาวัดวามาเจอกันโดยตรงชื่อชั้นราคาภาษีดูแล้วน่าฝากผีฝากไข้ไว้ได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจัดไปที่ทีมต่อแล้วกันฮะมองว่าลอสแอนเจลิส FC น่าจะเอาชนะได้ในเกมนัดนี้ครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งยิงรวมกัน2ลูกเล่นสูงเสียครึ่งนะครับ2ประตูคิดว่ามาไหวฮะและมีโอกาสทะลุเกินไปกว่านั้นได้ด้วยเกมรุกผลงานดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นดันไปที่ราคาสูงแล้วกันฮะมองว่ายิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่า3ประตูนะครับนวราคาสูงไว้ฮะ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า2ทีมนี้ฟอร์มแตกต่างแต่ว่าห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผลงานเปิดตัวมาไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ฮะนัดนี้หมุนมาเจอกันโดยตรงก็ถือว่าอยู่ในฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับลุ้นได้เลยฮะว่าใครจะทำผลงานออกมาได้แหลมนะฮะจนสามารถถีบตัวเองออกไปจากฝันร้ายในนัดแรกได้นะครับซึ่งก็เชื่อว่าทางฝั่งของลอสแอนเจลิสน่าสนใจมากกว่าอยู่ดีฟันธงครับลอสแอนเจลิสเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็โนไปที่ทีมต่ออย่างลอสแอนเจลิสน่าสนใจมากกว่านะครับเชื่อว่าพวกเขาเอาชนะได้ในเกมนัดนี้นะฮะมองว่ามีโอกาสชนะได้มากกว่าครับกระหน่ำทีมต่อไว้ไม่เสียหายครับ ปิดงบจบงานกันในคู่สุดท้ายในคลิปนี้นะฮะบาเยิร์นมิวนิคครับเจอกับทางด้านของโบคาจูเนียร์สนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา 8 นาฬิกาฮะ ทั้ง2ทีมอยู่ร่วมกลุ่มกันในกลุ่ม C นะครับร่วมกันกับทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับแล้วก็อังเคิลโนแลนส์แมนด้วยทุยว่าไปนั่นนะครับผลงานของบาเยิร์นแล้วก็โบค่าจูเนียร์เนี่ยเปิดตัวมาแตกต่างกันนะครับบาเยิร์นมิวนิคทำผลงานออกมาได้หล่อที่สุดครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่1ของกลุ่มนะฮะแข่ง1ชนะ1ครับยิง10ไม่เสียแม้แต่ลูกเดียวครับผลต่างประตูได้เสียบวก10มีอยู่3คะแนนเต็ม what the hell นะฮะอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ผลงานอย่างเดือดเลยครับบาเยิร์นมิวนิกเรียกได้ว่ายิงไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับส่วนโบค่าจูเนียร์เปิดตัวมาก็ยังไม่ถือว่าเสียหายแต่ก็ไม่น่าประทับใจนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่3นะฮะแข่ง1ไม่ชนะแต่ว่าเสมอมานะครับยิง2เสีย2ผลต่างประตูได้เสียเป็น0มีอยู่1คะแนนเท่ากันกับทางฝั่งของเบนฟิก้าครับเรียกได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับบาเยิร์นมิวนิกก็ดูสถานการณ์เป็นรองฮะสำหรับทางฝั่งของโบค่าจูเนียร์สนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดบาเยิร์นมิวนิกยังเดือดเลยครับชนะ4เสมอ1ไม่แพ้ใครติดต่อกันมา5เกมติดแล้วยิง22เสีย3นะครับรุกนี่อย่างโหดฮะส่วนรับก็ไม่แพ้กันนะครับผลงานดีทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกครับทิศกำลังมาทรงกำลังมีเลยนะครับความมั่นใจตึงอย่างแน่นอนนะครับก็นัดแรกตุนไว้แล้วสัก10ประตูอ่ะโอ้ให้ตายเถอะส่วนฟอร์มนัดหลังสุดโบค่าจูเนียร์อันนี้มีปัญหาเลยนะครับฟอร์มไม่นิ่งอย่างแรงฮะซ้ำยังอยู่ในทิศทางที่ไม่ดีฮะในแกนลบทรงแย่อีกด้วยนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับยิง4เสีย6เกมรุกมีปัญหาเกมรับก็ไม่น่าไว้วางใจนะครับผลงานน่ากังวลอยู่ฮะฟอร์มออกมากระท่อนกระแท่นเหลือเกินให้ตายเถอะส่งออกมาแบบนี้ปวดหัวเลยนะครับมาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่นัดแรกเปิดตัวมา 10-0 เนี่ยนะครับเห็นแล้วขนลุกแทนเลยฮะ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะครั้งเดียวนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ชนะไปในปี 2001 นะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0ฮะนัดนี้หมุนมาเจอกันก็น่าสนใจเลยว่าใครจะทำผลงานออกมาได้ดีมากกว่ากันครับแรงกดดันโบค่าจูเนียร์มีมากกว่าอยู่แล้วนะครับสถานการณ์แม้ว่าจะเล่นมาแค่เกมเดียวเนี่ยแต่ก็ดูแล้วตึงมือมากกว่าจริงๆนะครับรวมไปถึงความยากในเกมนัดนี้ด้วยฮะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแม้ว่านัดเดียวนัดโทนที่เจอกันมาก่อนหน้านี้จะชนะกันไม่ขาดนะแต่มาเจอกันในช่วงเวลานี้ผมก็มองว่าไม่ต่างนะฮะเผลอๆนี่บาเยิร์นมิวนิกน่าจะทำผลงานออกมาได้หล่อมากกว่าชัดเจนกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับส่วนข้อมูลในส่วนนี้นะครับทั้งแรงกดดันและความยากในเกมนัดนี้เลยยกให้โบค่าจูเนียร์สเนี่ยเหมารวมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวไปเลยครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมต่อกดราคามาที่2ลูกถ้วนครับทีมต่อชนะขาด2ลูกยังเจ้าใจทุนคืนได้ย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันเลยต้องชนะขาดถึง3ลูกขึ้นไปฮะเล่นต่อไว้ถึงจะได้กรีดได้เฮซึ่งให้มาราคานี้ผมมองว่าค่อนข้างตึงมืออยู่นะครับมองว่าโบค่าจูเนียร์สเนี่ยน่าสนใจขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าตลาดเปิดมาราคาค่อนข้างห่างอยู่นะฮะเปิดตัวนัดแรกก็ไม่ถึงขั้นขี้เหร่อะไรอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโบค่าจูเนียร์นะครับเพราะฉะนั้นมองว่าแพ้แหละแต่ไม่คิดว่าจะแพ้ขาดขนาดนั้นนะครับก็นัวไปที่ทีมรองละกันฮะเน้นมองไปในส่วนของพื้นที่ปลอดภัยที่มีกว้างมากกว่านะครับกระหน่ำไปที่ทีมรองน่าจะสบายใจมากกว่าครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่3ลูกถ้วนยิงรวมกัน3ลูกเจ้าแจกจนคืนแยกย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันผมว่ายิงรวมกันไม่น่าจะเกิน3ประตูนะนัวราคาต่ำไว้ละกันนะครับบาเยิร์นมิวนิกถล่มมา 10-0 ในเกมแรกก็จริงอ่ะแต่ว่ามาเจอโบค่าจูเนียร์สเนี่ยมันคนละระดับกันกับทีมก่อนหน้านี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะยิงกันเยอะขนาดนั้นฮะดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัย safe zone มากกว่าครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า2ทีมนี้ฟอร์มแตกต่างห่างกันชัดเจนเลย Head to Head เจอกันครั้งเดียวบาเยิร์นมิวนิกทำผลงานออกมาได้หล่อกว่าแต่ว่าไม่ใช่การชนะขาดอะไรนะและที่สำคัญก็เป็นการเจอกันที่นานมาแล้วด้วยนะฮะหมุนมาเจอกันในครั้งนี้ผมเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกที่ชั้นราคาภาษีหล่อกว่าอยู่ดีนะครับแต่ว่า ก็คิดว่าน่าจะสู้กันได้พอลุ้นอยู่นะสำหรับทางฝั่งของโบค่าจูเนียร์สแล้วด้วยเนี่ยนะฮะฟันธงครับบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็โนไปที่ทีมรองอย่างโบค่าจูเนียร์สน่าสนใจมากกว่านะฮะต่อให้แพ้ขาด2ลูกก็ยังไม่เสียหายอะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมองไปถึงในส่วนของพื้นที่ปลอดภัยที่ให้ได้ยืนได้ลุ้นได้เชียร์กว้างมากกว่านะครับดูแล้วน่าจะสบายใจมากกว่าครับนวลทีมรองไปครับมองว่าแพ้แต่ว่าไม่น่าจะแพ้ขาดครับกระหน่ำไปที่ทีมรองได้ฮะ ตัวเด็ดเบอร์ตองของแบกบอลเข้าบ้านคู่แรกมองไปที่ทีมรองอย่างฟลาเมงโก้ครับเจอกับทีมตึงอย่างเชลซีแต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายน่าจะยันอยู่เอาไหวนะครับน่าจะเอาตัวรอดกลับบ้านไปได้ฮะไม่คิดว่าแพ้นะครับเพราะฉะนั้นนวลทีมรองฟลาเมงโก้ไปก็มีโอกาสได้เฮไม่น้อยครับคู่ที่2มองไปที่ทีมต่ออย่างลอสแอนเจลิส FC เชื่อว่าเอาชนะได้ในเกมนัดนี้นะฮะเจอของไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับคิดว่าผ่านไปได้ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะฉะนั้นนวลไปที่ทีมต่อก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับปิดงานกันด้วยคู่สุดท้ายมองไปที่โบค่าจูเนียร์สครับชื่อชั้นราคาภาษีดูเป็นรองบาเยิร์นมิวนิกชัดเจนฮะแต่ว่าราคาตลาดเปิดมายั่วยวนใจเหลือเกินต่อให้แพ้ขาด2ลูกก็ยังไม่เสียหายอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าครับนวลทีมรองไว้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยฮะแบบนี้สรุปข้อมูลในคลิปนี้3ทีเด็ดตัวเต็งทีมตึงรองฟลาเมงโก้ต่อลอสแองเจลิส FC และรองโบค่าจูเนียร์สอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปนัวไปเพิ่มเติมกันได้ครับในชุมชนแบกบอลเข้าบ้านนะฮะรวยแล้วอย่าลืมเราแล้วเราจะรวยไปด้วยกันเพราะนี่คือแบกบอลเข้าบ้าน